ซื้อตุ้มหูแล้วสบายใจ
เพลงสวยมาก
<laughs> นี่คนขับเขาเห็นเขาก็สิจอดทับเฮาทันทีเลยแต่ว่านิดบ่ฮู้ไปเทื่อแรกไปก็น้องปานไปฮอดโบกจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใด
<laughs> แค่นี้ปลาดอกไม้เลี้ยง <laughs> ไปไสจ้ามื้อนี้
สิพาไปไสล่ะค่ะผจญภัย
<laughs>
ทำภารกิจไป relax
ไป relax ไปช้อปปิ้งเข้าเมืองเวอร์เวจ้าพี่น้องไปแบบบ่มี
ไป ช้อปปิ้งไปกินดื่มไปหาซื้อของขวัญบ่มีเลย
ผู้ปกครองกันบ่มื้อนี้
แล้วก็ไปซื้อของเข้าครัวไว้ถ้าเฮ็ด
<laughs>
งานตัดองุ่นเนาะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่กันกินเนาะ
แม่น แม่นแล้วจ้าพี่น้องตอนนี้มาฮอดสถานีรถไฟเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันปะ
ไทบ้านเรา ครั้งแรกเด้นี่ที่ได้ซื้อตั๋วรถไฟน้องนิดพาไปเด้อค่ะน้องนิดเป็นไกด์
อุ้ย ไป เบิ่งว่าเฮาสิซื้อตั๋วเป็นบ่ ไปนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้สิเข้าเมืองแบบว่าบ่มีผู้ปกครองเนาะเดี๋ยวไปลองซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถไฟกันจ้ะ
แม่นนี่บ่หม้องซื้อตั๋ว
แม่นจ้ะ พี่ดอกไม้
จ้า
ขั้นตอนเป็นจั่งใดก็
ยังจำบ่ได้อยู่เว้ยล่ะ
<laughs> อันดับแรกเราซื้อตั๋วแม่นบ่ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเบิ่งอยู่อันนั้นจอมันเนาะว่ารถมันสิมาเวลาใดรถไฟมาเวลาใดแล้วเราก็ต้องไปรอให้ถึงชานชาลาแค่นั้นเอง
คล้ายๆอันอยู่สนามบินเนาะ
แม่น รถไฟสิมาแล้วจ้าเขาประกาศว่ารถไฟสิมาซื้อตั๋วซื้อหยังแล้วก็มารออยู่นะจ้าเนาะเป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกของพี่ดอกไม้โดยที่นั่น บ่มีสามีเนาะจ้าบ่มีผู้ปกครอง
มีผู้ปกครอง
นิดซื้อให้แต่ว่า
ไม่ เรียนรู้นอกห้องเรียน
แม่นแต่ว่าขากลับพี่ดอกไม้สิได้ซื้อเองเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าพี่ดอกไม้สิซื้อเป็นบ่ <laughs> ขึ้นรถไฟต้องใส่หน้ากากเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าโคโรนาโควิด-19ยังระบาดอยู่นะจ้าเนาะเราก็ต้องระวังตัวให้ดีนิดก็พกกันแอลกอฮอล์เจลมานำจ้าไปไสก็ต้องล้างมือเนาะจ้าเนาะ ไปนำกันมื้อนี้รถไฟมา 10:37 น.จ้ารถไฟอยู่นี่มาตรงเวลาเป๊ะๆเลยพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า นาฬิกาข่อยมันช้าเด้
เหลือ2 นาทีของเอื้อยคือกัน
มาแล้วจ้าพี่น้องรถไฟยังตรงเวลาเลย นั่งซ้าย
นั่งอยู่บ่
เดี๋ยว ตื่นเต้นบ่
โอเคอยู่
สิได้ลงแล้ว
จ้ะ
การขึ้นรถไฟครั้งแรกมาถึงเวอร์เวย์แล้วจ้าพี่น้อง ต่อไปนี้เราไปไส
Relax
รีแลกซ์ย่างชมเมืองแล้วก็หาร้านอาหาร
ได้ค่ะ
ทางไหนทางนี้
หายใจโล่งอะถอด
หายใจโล่งแล้วจ้าพี่น้องมาถึงแล้วจ้าเฮาฮอดไซแล้ว
ฮอดเวอร์เวย์ละ
ฮอดเวอร์เวย์แล้วจ้า
เวอร์เวย์ station แล้วก็ย่าง ข้างนอก
ตอนนี้กำลังสิเข้าเมืองอันดับแรกที่เฮาสิเฮ็ดก็คือ
11 โมงพอดีเลย
ตอนนี้ 11 โมงแล้วนะคะมันเปิดอาจสิเปิดแล้วแต่ว่าเฮาบ่ทันกินเฮากินเที่ยงเนาะ
แม่น
เที่ยงกว่าๆจักหน่อยตอนนี้เฮาสิย่างชมเมืองกันจ้าย่างชมเบิ่งนั่นเบิ่งนี่อาจสิย่างลงไปหาทะเลสาบไปเบิ่งทะเลสาบกันก่อนเนาะจ้าเนาะทะเลสาบอันเจนีวาที่คนไทยเฮาเอิ้นเนาะจ้าหรือว่าลักเลมองจ้าพี่น้องไปทางนี้เนาะ
แม่น
ปกติพาแต่พี่น้องเขาป่ามื้อนี้เข้าเมืองเด
โอ้ยเห็ด้บ่ออกเนาะผิดหวังอย่างแรงเลย
<laughs> เฮ็ดบ่ออกเฮ็ดสวิตบ่มีจ้าพี่น้องบ่ได้เก็บดอกปีนี้
มีอยู่แต่ว่า
น้อย
ป่าเราไปมันบ่ค่อยมีเนาะ
แม่นมันแห้งปีนี้แห้งปีนี้ต้องยกให้เยอรมัน
ก็เลยต้อง อืม
เยอรมันเฮ็ดหลายแห้งจ้าพี่น้องตอนนี้รออันนั้นรอข้ามถนนนะจ้านี่
อย่างม่วนเลย
<laughs> พาเข้าเมืองจ้าพี่น้อง
สนุกสนุก
ร้านค้า หลายเนาะ มีทุกแบรนด์นะจ้า
บูติก
แม่นบ่มีแต่เงินซื้อนี่ล่ะ <laughs>
เออ
ร้านค้ามีทุกแบรนด์แต่ว่าบ่มีแต่เงินซื้อเนี่ยจ้ะ
ก็บอกว่าให้ถูกเลข30ล้าน 30ล้าน
แม่นเนาะ ถือเลข30 ล้านสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่เคยซื้อ
7โมงแล้วโอ้
11 โมงตอนนี้สิย่างลงทะเลสาบจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ะ
ไปนั่งรีแลกซ์เนาะ
แม่นไปนั่งดื่มกันจ้ะ บรรยากาศ อันเดร้านประจำน้องปั่น
อา
เมโทรบูติก
เมโทร
มีฮอดตลาดสดจ้ามื้อนี้ มาพอดีเลยตลาดผัก
แต่ว่ามันบ่แม่น BO เดะ
แม่นมันบ่แม่น BO คือเฮาปลูก
อืม
อยู่ริมทะเลสาบจ้ะเขามาตั้งตลาดโอ้ยเขาใกล้สิเก็บแล้วได้พี่ดอกไม้
แม่นล่ะมันจะเที่ยง
11 โมงเขาสิเปิดแต่ตอนเช้าละมั้งจ้ะ
แม่น
มีพวกกัน
ผักเนาะพวก
ผักผลไม้ขนมปังของกินแล้วก็ของมือสองอย่างเช่นพวกกันนั้น
อืม ตะกร้าพวก
ตะกร้า
เครื่อง
เครื่องในครัวจั่งซี้เนาะพวกกัน
เขาเอิ้น เครื่องครัว
หนังสืออิหยังซี้ที่เป็นมือสองเขามาเปิดท้ายคล้ายๆแม่นพวกเก้าอี้โต๊ะอิหยังจ้ะเขามาเปิดท้ายขายของจ้ะพี่น้อง
หนังสือแล้วก็ เฟอร์นิเจอร์นะเครื่องเฟอร์นิ คือบ้านเราล่ะเนาะ
แม่น
อันนี้ของ
ของสดมีเนื้อแห้งอิหยังซี้เนาะจ้ะเนาะเบิ่งทะเลสาบ <laughs> เขาแถวต่อแถวกัน คนบ่หลายเนาะใครอยู่
ที่ที่เพิ่นออกมาก็มีแต่คนที่
โอ้เขาจัดแบ่งอ๋อเขาให้อยู่ห่างกัน
อืม
นี่เขาสิจัดให้อยู่ห่างกันแล้วเขาจะให้ต่อแถวเขาเอานี่มากันบ่ให้คนร่วม
คุณแม่
คล้ายๆว่าบ่ให้ตุ่มกันแหมอุ้ยมีฮอดอ้อย
ใจตรงกันเลย
อุ้ยมีฮอดกล้วย
อือ
อุ้ยไปตาเอาไปแห่ห่อข้าวต้มมัดเถอะจ้าพี่น้อง
โอ้แม่นอยู่เห็นบ่อย่าเว้าเด้อบ่มีแนวกระเป๋าลากก็บ่ได้เอามา
แม่นมันสิหนัก โอ้ย่างก่อนจักหน่อยจ้ะ
แม่น มันมีฮอดกล้วยตากแดด
<laughs>
กล้วยตากแด
อย่าพาวซื้อเฮามีเวลาอีกเบิดมื้อมันสิหนัก
ด
มีของกินมีหยัง ร้านดอกไม้ โอ้มันร้านดอกไม้งาม อุ้ยกระตา
วิสกี้ ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นหลอดๆแหมอิหยังเกาะชื่อขนม
จ้ะ
คล้ายๆขนมบ้านเราเออ
ทองม้วน คล้ายๆทองม้วนบ้านเฮาจ้ะ นิดบ่ได้ถ่ายในร้านไกลๆให้เบิ่งนะจ้ะย้านเขาแบบว่า
นี่ เบิ่งทั่วๆ
แม่นบางคนเขาอาจสิบ่ค่อยอยากให้ถ่ายจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ
เบิ่งร้านนั้น
ให้เบิ่งบรรยากาศโอ้มีเสื้อผ้ามีกระตามีกระเป๋า
กระเป๋าคล้ายๆกระเป๋า
ป้าดอกไม้ เลือกตุ้มหู
Moi, j'aime bien.
อันนี้เพิ่นเฮ็ดอันนั้น handmade นะจ๊ะ C'est vrai อ่ะ
เดี๋ยวสิ
Ouais,
handmade c'est vous qui fait อ่ะ
c'est moi qui fais.
Attendez encore.
นี่จ้ะผู้เฮ็ดเฮ็ดเองขายเองจ้ะ ป้าดอกไม้เลือกตุ้มหู
C'est aussi joli.
น้อยเบิ่ง
อันนี้งามกว่าอันนั้น
แม่นบ่
แม่น
มันสิไล่จากน้อยไปหาใหญ่เนาะ
แม่นข้อยมักอันนี้ เป็นเปลือกหอยเนาะ ซื้อตุ้มหูแล้วสบายใจ
เพลงข้อยมัก
<laughs>
<laughs>
เบิ่งบาร์ริมทะเลสาบจ้ะพี่น้อง
นี่เด้น้องเราสามารถกินดื่มได้
น่าสิมีชานมเย็นชานมเย็นที่แซ่บเอาบ่
ตั้งนี่บ่ย่างแล้วเฮ็ดคืนมาก็ได้
ไป ย่างจักหน่อยจ้ะแล้วจั่งคืนมา
สิไปไสค่ะ
ไปเบิ่งจุดเช็คอินของเวอร์เวจ้ะถ้าผู้ใดมาเวอร์เวก็ต้องมานี่เป็นรูปส้อมที่อยู่
มันคืออิหยังคะ
กลางทะเลสาบ
เอกลักษณ์บ่
แม่นเอกลักษณ์ของเวอร์เวจ้ะไป
โอ้ไปเบิ่งกัน
เบิ่ง
ท่าแหน่ <laughs>
ตอนนี้เป็นโอ๊ยคนยามเนาะเขาย่างไปหาเห็ดแล้วย่างไวก็เลยย่างไวจ้ะพี่น้อง
แม่น กำลังสิถามว่าคือย่างไวแท้ย้านเห็ดแล่นหนีจาก
ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงกว่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ โอ้เบิ่งแน่
โอ้
อากาศอย่างดีจ้ะ
ดีเนาะเริ่มสิร้อนพร้อม แต่ว่ามัน
อ๋อนี่เด้ แล้วเขาย่างขึ้นไปนี่ก็ร้านเวียดนาม
อู้นั่นบ่ซ่อม
แม่น
อีมันคนละหม้องที่เอื้อยไปถ่ายรูป
สวยมาก ว่ามีฮอดเก้าอี้ให้นั่งพร้อม
จ้ะชมวิวชมทะเล
แม่น
อี
งามเนาะ
จ้ะ
เขาถ่ายสะท้อนแสงเห็นบ่จ้าพี่น้อง
เห็นคือเก่า
เป็นนี่จ้ะ มาถึงแล้วจ้าเบอร์เบ
ไอ้
มาอย่างคะ
มาสั่งดื่มค่ะย่างกายร้านนี้ที่แรก
อ๋อดื่มหยัง
<laughs> มาบอกความลับ ได้ยินเสียงเพลงก็เลยกลับคืนมา
แว <laughs> นี่จ้าดื่มแก้วแรกของเฮา แม่ย้อนเพลงคือย้อนนั่นคนขาย
คนขายบ่ได้ อั่น โดนใจปานใด
<laughs>
บ่แม่นสไตล์แต่ว่าเพลงแม่นค่ะ
โอเค
On peut manger là et puis vous nous donner à boire.
นี่จ้า
Et oui, si vous voulez, vous laissez l'endroit propre après.
อันนี้ปลาดอกไม้เลี้ยง <laughs> ไปหาหมองนั่งกัน มากินข้าวร้านอาหารจ้ะ นี่หลังจากนั่งดื่มกันแล้วเนาะ เบิ่งเมนูจะเอาหยังดี
เราเอาดื่มอีกก่อนบ่
จ้า
เจ้าสิเอาหยัง
ไวน์แดงก็ได้
ซอก เอาไวน์แดงเนาะ
จ้า
เอาสั่งดื่มสั่ง เมื่อยบ่
เมื่อย <laughs> มีแห้งเว้าจักหน่อยจ้าพี่น้อง
มีแรงเว้าบ่ สิไปไส
ตอนนี้กำลังรอรถไฟสิกลับบ้านจ้ามื้อนี้จบภารกิจหนึ่งมื้อไปแล้วไปนั่งดื่มกันไปกินข้าวร้านอาหารแล้วก็ไปช้อปปิ้งนี่จ้าพี่น้อง
อ๋อย เก่งหลายเนาะ
<laughs> ได้ทั้งเบิด4ถุงหนักแห้งเมื่อยแห้งพี่น้อง
ว้าวว้าวว้าว
อันนี้เป็นอันนั้นกับข้าวที่มาซื้อนะจ้านี่
อันนี้
ของไทยเฮา
ใบมะกรูด ตะไคร้
แม่น จากร้านนั้น
อันดอกแคเนาะ ดอกไม้แค
แม่น
แล้วก็ใบอันเนี้ย
ใบชะพู
ใบชะพลู
จากร้านเวียดนามจ้าแล้วก็เสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆจ้าพี่น้องมื้อนี้จบลงแล้วทริปของมื้อนี้ทั้งม่วนทั้งเมื่อยจ้ามื้อนี้มันร้อนเนาะ
แล้วก็ แม่น เบิดจักหมื่น เบิดจักแสน
<laughs> บ่บอกจ้า <laughs> มื้อนี้ร้อนอีหลีแล้วก็เมื่อยอีหลีจ้าเดี๋ยวเฮาเก็บบรรยากาศขากลับแล้วก็
ร้อนจนปวดหัวเนาะ
แม่นร้อนจนปวดหัวมื้อนี้พี่ดอกไม้เมื่อยบ่
ก็เมื่อยแต่ว่าก็ได้ประสบการณ์
แม่นเนาะเป็นประสบการณ์
มาอยู่นี่ 6-7 ปีบ่เคยมาซื้อตั๋วรถไฟขึ้นเอง
แม่นบ่อะให้แนมเบิ่งหน้าแหน่
โอ๊ย <laughs> โอ๊ยเมื่อย
<laughs> อะ เป็นจั่งใดมื้อนี้
เบิ่งหน้า ก็เมื่อยแต่ก็ได้ประสบการณ์
<laughs> มาอยู่ แม่นเนาะมาอยู่นี่จักปีแล้ว
7 ปี
เคยขึ้นรถไฟคนเดียวบ่
No ไม่เคย
บ่เคยเลยแม่นบ่นี่เทื่อแรกกันบ่
ใช่
ซื้อตั๋วเป็นแล้วไป
กับ 45%
เป็นแล้วซื้อเองได้ว่าหันนั่น
เอ๋เป็นแล้วแต่ว่าก็ยังบ่มั่นใจ
ก็ยังบ่ทันมั่นใจเฮาต้องมาดูๆเนาะหาประสบการณ์จ้ะส่วนนิดเองมาอยู่ได้5
แม่น
ปีแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ลองผิดลองถูกนิดเป็นคนที่มักลองผิดลองถูกกล้าลองจ้ะจังเช่นไปขึ้นรถบัสอยู่นี่นี่
เก่งหลาย เฮ็ดจั่งใดไปขึ้นรถบัสครั้งแรก
<laughs> ไปขึ้นรถบัสครั้งแรกรถบัสอยู่นี่นี่เขาสินั่นเขาสิไปท่าอยู่อันนั้นป้ายรถเมล์แบบที่บ่ต้องไปกวักนะจ๊ะบ่ต้องไปเรียกแค่เฮาไปยืนอยู่ป้ายรถเมล์ปุ๊บนี่คนขับเขาเห็นเขาก็สิจอดรับเฮาทันทีเลยแต่ว่านิดบ่ฮู้ไปเทื่อแรกไปกับน้องปานไปฮอดโบกจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด
<laughs> โบกรถเมล์โบกจั่งซี้ล่ะโบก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 คนขับเขาก็จอดเขาจะขึ้นไปแล้วนั่งไปก็ซ่อม <laughs> ซ่อมไปนำทางว่าเอ๊ะอันนั้นคนอื่นเพิ่นคือบ่โบกเนาะจ้ะก็สังเกตเบิ่งคือบ่เห็นคนโบกก็เลยกลับมาฮอดเรือนมาถามอันนั้นพ่อใหญ่ว่าคือบ่มีผู้ใดโบกเลยมาถามตู่ชีแบว่า
อืม
คือบ่มีผู้ใดโบกเลยเพิ่นก็ว่าจริงๆเขาบ่ต้องโบกจ้ะคือแค่เราแม่น
เขาจอดทุกสถา
ถ้าสมมุติว่ามีคนไปยืนเขาสิจอดถ้าบ่มีคนนั่นยืนถ้าบ่มีคนกดลงเขาก็สิบ่จอดบ่ต้องไปโบกคักโบกแน่ปานนั้นก็ได้
สถานี
<laughs> แต่ก็เป็นประสบการณ์จ้ะลองผิดลองถูกมื้อนี้ก็พาพี่ดอกไม้มาลองนะจ๊ะเนาะก็ผ่านไปด้วยดีแต่ว่าร้อนแน่เมื่อยแน่จ้ะแต่ว่าม่วนคักเนาะ
คน 30ดีกรีพู้นบ่ช่วงบ่าย
แม่น แม่นมื้อนี้ร้อนอีหลีแล้วเวอร์เวมันเป็นเมืองใหญ่จ้ะพี่น้องของก็หลายคนก็หลายเนาะจ้ะเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกทริปหนึ่งที่
เริ่มเลย อาจมีคนพลุกพล่าน
ม่วน
เนาะ ม่วน
กินข้าวก็แซ่บทุกอย่างก็โอเคจ้ะ
แซ่บหลายกินเบิดเกลี้ยงจานเลย
แม่น <laughs> ทั้งเมื่อยทั้งม่วนจ้ะเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศไปนำทางเนาะจ้ะเนาะพี่ดอกไม้สิได้ลงก่อนเพราะว่าพี่ดอกไม้สิลงอยู่เมือง
ผู้ใดมาไวน์แก้วหนึ่งง่วงนอน
<laughs>
สองแก้วเลยล่ะ
กินไวน์เข้าไปนี่มึนตึบแล้วก็บ่อยากเว้าหยังสมองตื้อไปเลยจ้ะพี่น้อง
สมองบ่ทำงานเลย
<laughs> มีแต่อยากนอน แล้วก็ถ่ายคลิปบ่ได้เลยแบบบ่ไปคือแบบเบลอๆไปย่างแบบตาลอยๆ <laughs> คออ่อนบ่ค่อยได้กินเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวลงไปนี่พี่ดอกไม้สิได้ลงก่อนเพราะว่าพี่ดอกไม้สิลงอยู่เมืองเอกสิถึงก่อนนี้เนาะจ้ะนี่ก็สิไปลงอยู่มากินี่อยู่ว่าอยู่เวอร์อ๋อวาเล่
มากินี่วาเล
แม่นอยู่วาเล่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันว่าบนรถเมล์เนาะไปนำทางสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ
รถไฟ
เออรถไฟ
<laughs> แต่เว้านี่ยังเบลออยู่เนี่ย
<laughs> แต่เว้าก็ยังเว้าผิดเว้าถูกเนาะ ตอนนี้จักโมงแล้ว
5 โมงแล้วเหลืออีก4 นาทีรถ
5 โมงอีก4นาทีรถมาตรงเวลาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะคนค่อนข้างหลายจ้ะเบิ่งฝั่งนั้นคนหลายหลายช่วงนี้เป็นช่วงเลิกงานเนาะพี่ดอกไม้
มา แม่นเลิกงานเลิกเรียนพร้อมหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเด็กน้อยเขาอาจจะไปเรียนทางอื่นหรือเปล่ามันจั่งมีแบบเด็กน้อยยังวัยรุ่นอยู่เดะ
ช่วงกันนั้นช่วง5 โมง แม่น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  แม่น แม่น
วัยทีนอยู่เดะ
แม่นช่วงอันนั้นช่วงนี้สิเป็นช่วงเลิกงานกับเลิกเรียนเพราะว่าเด็กน้อยโตเนาะจ้ะเนาะเขาสิไปมหาลัยไปหยังซี้เขาก็อาศัยนั่งรถเมล์นั่งรถไฟกลับบ้านเพราะว่านั่นขนส่งระบบขนส่งของสวิสค่อนข้างมีมาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพเนาะจ้ะเพราะว่าตรงเวลาสามารถเชื่อถือได้คนก็อาศัยขึ้นรถเมล์รถบัสกันหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็มันก็ดีคือกันรถบ่ติดเนาะมันก็ช่วยให้
อืม
รถบ่ติดจ้ะ
ลดมลภาวะ
รถ แม่นลดมลภาวะเนาะ รถไฟสิมาแล้วจ้ะเดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นรถกันเนาะเดี๋ยวสิตกรถ <laughs> เก็บของกันจ้ะ